เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ เรื่องที่ข้ากับท่านนิโกะสามารถพบได้ปีละครั้ง ท่านพ่ออนุญาตเป็นคนอนุญาตให้แท้ๆแล้วทำไม ถึงต้องทำร้ายกันแบบนี้ จใจเย็นๆค่ะนะเจ้าคะอันนี้ท่านพ่อของคุณอาจจะมีเหตุผลอะไรก็ได้นะเจ้าคะ รักกันไป ปกป้องเข้าไป เจ้าคงไม่รู้สินะว่า พ่อเหงานะ หหา วันวันๆเจ้าเอาแต่หมกมุ่นคิดถึงเจ้าแต่เจ้าหนุ่มนั่นไม่เคยสนใจพ่อบ้างเลย เจ้าเฝ้ามองอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ วันแล้ววันเล่า ไม่สนใจใยดีว่าแสนดีจะน่ารักคอย เป็นห่วงอยู่ใกล้ๆเลย เป็นเพราะไอ้หนุ่มนั่นคนเดียวข้าได้จับตัวมันมาซ่อนยังไงล่ะ ถ้าข้าทิ้งเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวลูกโกรธ ผม ผม ว่ามันไม่ใช่นะครับ ที่แท้ก็เพราะลูกสาวเฮ้ย ท่านพ่อเรื่องนั้นค่ะไม่ต้องมาพูดแก้ตัว จากนี้ไปพวกเจ้าอย่าหวังเลย ว่าจะได้พบกันอีกข้าม อย่าฟังคำแก้ตัว เดี๋ยวก่อนสิท่านพ่อ ตามไปเถอะเจ้าค่ะ คิดจะหยุดข้ากันเหรอฝันไปเถอะ ว้าย ยีเจ้านกกระดาษพวกนี้ ยา ตุก ไฮยะ รีบไปก่อนเลย เดี๋ยวพวกเราจะจัดการทางนี้ให้เองอ่ะเออเออ ท่านไนโกะข้ามาแล้ว โอริฮิเมะพวกเจ้าอย่าเพิ่งเข้าใจไป ทุก อะอะโอริกามิกบ เธอมาเริ่มเลยเจ้าค่ะ ระวังเจ้าค่ะ ว้ายล้มแล้ว จะทับข้ากันเหรอ ตึง ยูริโอริฮิเมะ อ่ะนี่เรา เจโอริฮิเมะไม่ต้องห่วงขอรับ ก็ผมอยู่ตรงนี้แล้วขอรับมัว เจ้าวัว หายหัวไปตั้งนานยะ พอดีแวะไปซื้อหาเจ้านี่มาขอรับ ลิ้นวัวยากนี่เจ้าค่ะ ก็บอกว่าห้ามกินพวกเดียวกันไงยะ นี่แล้วมีแรงเยอะแบกตัวกบได้เลยยะ อ่า ก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายขอรับ ถึงเจ้าเนี่ยจะดูใหญ่แต่มันก็เป็นแค่กระดาษเท่าเอง แล้วคว้างไปหาใครไม่ทราบ <laughs> มัวเข้าเป้าโป๊ะเช็คค่ะ <laughs> รุนแรงไปแล้วนะเจ๊เจ้าวัวบ้า นั่นมันท่านพ่อข้านะ ฮะว่าไงนะขอรับ ท่านพ่อ เป็นอะไรไหมคะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เจ้าไม่ต้องมาเป็นห่วงข้าหรอก ได้โอกาสช่วยคนรักเจ้าไป จะเป็นห่วงได้ยังไงล่ะคะ ท่านพ่อเป็นข้าทั้งคน ไม่ว่าจะยังไงข้าก็เป็นห่วงท่านพ่อเสมอ พวกโอริกามิหายไปแล้ว ท่านพ่อ ข้าคลายเวทมนต์ให้แล้ว รีบไปหาคนรักเจ้าเถอะ ท่านพ่อ เออเออไม่ไม่ไม่อยากขัดจังหวะหรอกนะเจ้าคะแต่ว่า โอริฮิเมะเย้ยท่านฮิโก สงสัยคงอยู่รัศอยู่เกินรัศมีคลายเวทมนต์ค่ะ จ้ากลางค่ะคงล้มเมื่อกี้แง่ๆเลยอ่ะทำยังไงดีล่ะ ท่านนิโกะกำลังแย่เดี๋ยวท่านพ่อมาบาดเจ็บซะเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราช่วยเอง เจ้าเองไปเถอะไม่ต้องห่วงข้า แต่ว่าท่านพ่อ ไปเถอะขอรับเจ เดี๋ยวข้าจะดูแล ท่านเจ้าสวรรค์ให้เองครับโมเจ้าคือ เจ้าวัวนี่เจ้า ท่านพ่อนี่ เจ้านี่แหละทำลายท่านพ่อนะ นี่มันฝีมือเจ้าเองเหรอ ฝากดูแลท่านพ่อด้วยนะ ไปช่วยท่านนิโกะกันเถอะเด็กๆ ท่านมันเข้าไปที่โจเซนจิโดลลีเจ้าค่ะ โจเซนจิโดลิเหรอ เจ้าค่ะ ที่นี่ไหนเป็นถนนเส้นทางว่าสวนสาธารณะใจกลางเมืองเจอหล่อเจ้าค่ะ จะมีต้นโซลาว่าหมาแน่นมากอาจจะบินสวนไม่ได้ต้องให้พวกคุณน้องบินระวังหน่อยนะเจ้าค่ะ